จ๊ะเอ๋เจอกันอีกแล้ว ร้อนเหรอลูก หืม แมวร้อน ต้องออกมานอนนอกบ้าน นอนบนสะพานไม่รู้แมวใคร น้องแมวใครก็ไม่รู้ น้องร้อนมากเลย เนี่ยน่ารัก ออกมานอนนอกบ้านเนี่ย หืม ร้อนอ่ะลูก ร้อนจังเลย แมวแมวร้อนจังเลย แมวแมวร้อนจังเลย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ตาเบี้ยวเบี้ยว ตาเอ๋